ปรากฏว่า
ค่ะ
ไปดูในมุมของ ที่มีการไปยื่นยุบพรรคประชาชนหน่อยนะฮะคือเลขากกตเนี่ยนะยอมรับนะครับว่าพรรคถิ่นกาขาวเนี่ยไม่มีสาขาครบตามที่พรรคไทยภักดีเนี่ย
ค่ะ อืม
ยื่นสอบถามจริงนะครับแต่อยู่ในช่วงกฎหมายที่เปิดโอกาส
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้เราเคยคุยกันใช่ไหมว่า
ค่ะ
เอ้าเขาเพิ่งจะตั้งพรรคใหม่ไม่เหรอจะมายื่นยุบอีกแล้วเหรอเอ้าถ้าข้อมูลมันเป็นมาแบบนี้มันก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการไง
เออ ค่ะ ค่ะ ยัง ไม่ทันอะไรเลยยื่นเสนอยุบพรรคอีกแล้วเออ
ใช่ <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ เออ
จะยุบกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะยุบกันอีกแล้วแต่เมื่อเขาตรวจสอบข้อมูลมาเป็นแต่ว่าเอ๊ะยังไง
ใช่ ใช่ใช่พี่จุ๋มฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณแสวงบุญมีนะครับเลขาธิการกกตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่สมาชิกพรรคไทยภักดีไปยื่นเรื่องนี่นะให้กกตตรวจสอบการตั้งสาขาของพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลที่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนนะครับว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยมีการจัดตั้งครบ4สาขาในแต่ละภาคเป็นระยะเวลาติดต่อกัน1ปีจริงหรือไม่เนื่องจากว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยความเป็นพรรคการเมืองมีอยู่3ลักษณะคือ 1. ความเป็นพรรคการเมืองเกิดขึ้นทันทีในวันที่จดทะเบียนจัดตั้งพรรคซึ่งณเวลานั้นพรรคอาจยังไม่มีสาขาพรรคมีสมาชิกไม่ครบแต่พรรคสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ทันทีรวมถึงสามารถเปิดรับบริจาคได้โดยพรรคการเมืองเนี่ยจะต้องหาสมาชิกพรรคให้ได้ไม่น้อยกว่า 5,000 คนและจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองอย่างน้อยภาคละ1สาขาภายในกำหนดเวลา1ปีนะครับ 2. พรรคที่มีความสมบูรณ์คือมีสมาชิกมีสาขาพรรคครบตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดภายในระยะเวลา1ปีนะครับ 3. พรรคที่ดำเนินกิจการไปแล้วนะครับเกิดสาขาพรรคหาย จากหลายสาเหตุด้วยกันเช่นสมาชิกไม่ครบก็ขอยกเลิกสาขาพรรคแต่กฎหมายให้เวลาจัดตั้งพรรคได้ในส่วนที่ขาดให้ครบภายในให้ครบ4ภาคเนี่ยภายใน1ปีซึ่งกรณีของพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยเมื่อวันที่4เมษายนปี67ที่ผ่านมาเขาได้มีหนังสือแจ้งมายังนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อขอยกเลิกสาขาพรรค3แห่งเหลือเพียงสาขาภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อกฎหมายให้เวลาจัดตั้งสาขาให้ครบภายใน1ปีก็คือภายในวันที่3เมษายนปี68ปีหน้านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นความเป็นพรรคการเมืองยังคงอยู่
อืม
เมื่อพรรคก้าวไกลนะครับอดีตเมื่อพรรคก้าวไกลซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคและสมาชิกไปแล้วย้ายมาอยู่พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลและเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคประชาชนไม่ว่าพรรคจะมีสาขาครบหรือไม่ก็ยังคงดำเนินกิจการต่อไปได้ โดยผู้บริหารพรรคชุดใหม่ที่เข้ามาก็ต้องมาจัดตั้งสาขาพรรคให้ครบตามเงื่อนไขภายใน1ปีที่กฎหมายเปิดโอกาสให้ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพรรคก็มีการแจ้งการจัดตั้งสาขาพรรคเพิ่มเติมมายังนายทะเบียนแล้วนะครับส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคประชาชนยังไม่มีบัญชีธนาคารของพรรคผู้รับเงินไม่ใช่พรรคและรับบริจาคโดยวิธีการผ่านทางออนไลน์ผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ ทางนายแสวงบุญมีเนี่ยบอกว่ากฎหมายกำหนดว่าเมื่อพรรคการเมืองรับบริจาคต้องรายงานนายทะเบียนพรรคการเมืองให้ทราบภายใน15วัน ในส่วนบัญชีธนาคารของพรรคการเมืองธนาคารจะไม่ออกเล่มบัญชีให้จนกว่าพรรคการเมืองนั้นจะได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมืองที่จะตั้งขึ้นใหม่จะประสบปัญหานี้โดยไม่สามารถนำเงินที่เป็นทุนเดิมเนี่ยมาจัดตั้งพรรคเข้าบัญชีได้แต่ในส่วนของพรรคประชาชนเมื่อเปลี่ยนชื่อมาจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลจึงมีบัญชีธนาคารของพรรคเดิมอยู่แล้วซึ่งต้องดูข้อเท็จจริงว่าเขารับบริจาคผ่านเข้าบัญชีนี้หรือไม่หรือเงินบริจาคเข้าบัญชีชื่อคนอื่นเพราะอะไรตรงนี้กกต.ก็ต้องไปตรวจสอบดู
ค่ะ
คุณแสวงยังอธิบายแบบนี้ วิธีการบริจาคเงินนะฮะวิธีการรับเงินบริจาคกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ต้องดูว่าข้อบังคับพรรคเขียนอย่างไรถ้าเขียนว่ารับเงินบริจาคออนไลน์ได้ก็ทำได้แต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อรับเงินบริจาคไม่น้อยกว่า 5,000 บาทจะต้องมีการออกใบเสร็จให้กับผู้บริจาคภายใน 7 วันตามที่กฎหมายกำหนด แต่ละเดือนเนี่ยต้องติดประกาศรายชื่อผู้บริจาคให้ประชาชนทราบรวมถึงแจ้งนายทะเบียนทราบด้วยที่สำคัญการรับบริจาคไม่ว่าจะรับเงินสดหรือรับโอนผ่านทางออนไลน์เงินจำนวนมากหรือน้อยพรรคต้องตรวจสอบคุณสมบัติผู้บริจาคด้วยว่าเป็นบุคคลที่กฎหมายห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคหรือไม่เพราะตรงนี้อาจมีโทษถึงขั้นยุบพรรคเหมือนกันพี่จุ๋ม
โอ้ค่ะ
มันก็เคยมีข่าวมานะ
เออ
มีในทุนเทามืดดำอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอนเงินสนับสนุนพรรคการเมืองไง
อืมค่ะ
ใช่ไหมต้องตรวจสอบเหมือนกันไม่ใช่คุณจะไปรับมะม่วงไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ อา ๆ ไม่ได้ ๆ ค่ะ
แล้วถามว่า ตรงเนี้ยกกต.สามารถทะลุทะลวงตรวจสอบได้เลยไหม
อืม
ทำได้เลยนะ
ทำได้ทันทีนะคะ เขาเป็นอำนาจนะ
ไม่ต้องรอมาบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบนะ
ค่ะ
มันก็เป็นข่าวมาทุกวันอยู่แล้วพี่จุ๋ม
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สามารถตรวจสอบได้ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะตรงนี้มีการตรวจสอบจะจับ
ตรวจสอบเลย ครับ
ถูกจับขึ้นมาไง
เขาเรียกว่า
โอ
ทำค้วามจริงให้ปรากฏ
ค่ะ
ให้สิ้นกระแสสงสัยที่สังคมเขาจับจ้องมองอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ